Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสของใครหลาย ๆ คนนะครับ ปกติเช้าวันจันทร์ผมก็จะสดใสเสมอนะครับ แต่วันนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับผมสังเกตได้จากเมื่อวานนี้ลงคลิป BCL ไปคลิปหนึ่งนะครับผมแล้วก็เพลียครับผมเพลียจัดเลยนะ ไม่ได้รีวิวลาอู ไม่ได้รีวิวเบิร์กแคมป์ไม่ได้รีวิว ลิเบอรี่ตามที่ตั้งใจไว้นะครับผมก็ แม้กระทั่ง BCL นะคือก็จับตารางข้อมูลการแข่งขัน การรับสมัครมาปุ๊บนี่คลื่นไส้เลยนะครับ ผมเห็นตัวเลขเห็นข้อมูลอะไรเยอะๆนี่คือคลื่นไส้ก็ขอพักไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ ดีขึ้นหน่อยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่7เอ้ยวันที่ 5 วันที่ 5 แต่เราจะเปิดได้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ และมาพร้อมกับแพ็คใหม่เอาพี่ทำไมไม่พูดถึงผลบอลเมื่อคืนนิดนึงเหรอแมนยูเขาไม่เอาแล้วไม่เหรอพี่ <laughs> เฮ้ย เอลกลาซิโก้เป็นยังไงนะบาร์ซ่ามาดริดนะครับผมแล้วก็บรรยากาศการอะไรนะ โห่สายเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนของแฟนๆลิเวอร์พูลกลุ่มหนึ่งนะก็มีอะไรให้พูดถึงเยอะมากในฟุตบอลในชีวิตจริงนะครับ ในเกมก็เช่นกันในเกมแพ็คใหม่มาวันนี้นะครับ ก็เป็นอิตาเลียนลีกมิดฟิลเดอร์3 epic ที่เหลืออยู่ในฐานข้อมูลชุดใหญ่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามา ก็หมายความว่าเดี๋ยวพฤหัสบดีนี้เนี่ยก็จะมีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีแพ็คใหม่มีกิจกรรมใหม่ ยัดเข้ามาตามปกตินะครับผมอันนี้เรารู้กันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ เรายังอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วแฟรงค์ไรการ์ดนะครับค่าพลังจะไปเท่าไหร่นะครับโลธามาดิอุสค่าพลังจะไปเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์3ตัวนี้ด้วยแล้วขอเสี่ยง แล้วก็ เป็นไอดีที่ผมเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกจะเปิดลุกุลิตจะเอามาเปิดแฟรงค์ไรการ์ดเนี่ยนะครับดวงจะยังดีอยู่หรือเปล่านะครับผมแฟรงค์ไรการ์ดร่างนี้นะครับมาพร้อมกับ skill เป็นสไตล์เป็น Destroyer นะครับผมในวัย 28 ปีสูง 190เซนติเมตรนะครับเล่นให้กับมิลาน 1989 ถึง 90 นะครับผมสไตล์ Destroyer ยืนได้ทั้งเซนเตอร์หรือแม้กระทั่ง DMF แต่ตามการ์ดจะเป็น DMF นะครับผมสกิลนะครับพิเศษก็จะเป็นสกิล Phenomenal เอ้ย Visionary Pass นะครับผมก็เป็นสกิลจ่ายบอลมีวิสัยทัศน์นะครับผมแฟรงค์ไลการ์ดค่าพลังจะไปที่ เอ๊ะ 104 auto ตามโค้ชอินซักกี้นะครับ ใส่ booster Defending Booster Dueling นะฮะ ก็ 105 มาตรฐานน่าจะ 105 นะครับ ค่าพลังอาจจะปรับได้นะครับ แต่ไม่น่าจะถึง 106 นะครับ 105 น่าจะเต็มที่นะครับผม speed ปรับเป็น 90 ได้นะเนี่ย เตะแรง แต่ความแข็งแกร่ง 85 ดันได้มากหรือเปล่า เพราะว่าเกมรับ 4 อย่างตรงเนี้ยก็ 90 เกือบปลายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังอย่าลืมนะเรื่อง passing นะครับผมค่อนข้างดีนะเนี่ย ถ้าเราลด defending ลงหน่อยนะครับผมไปใส่ passing นะครับปุ๊บแบบนี้นะฮะน่าจะสวยนะครับผมเพิ่ม speed หน่อยนะครับ แต่ถ้าเพิ่ม speed ปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องลด defending อีกอ่ะคือได้อย่างเสียอย่างนะครับ แล้วก็อาจจะไป 105 ได้แบบไม่ได้สวยงามมากนักสำหรับไส้ในถ้าจะเอา 105 ถ้าจะสวยนะก็น่าจะ 104 นะครับผมเดี๋ยวได้ละเอียดเดี๋ยวดูกันตอนรีวิวเนาะจัดให้นะครับ ถ้าเล่นกลางรับอาจจะต้องเน้นคง passing 90 สีฟ้าแบบนี้ไว้ แต่ถ้าเอาไปเล่นเป็นเซนเตอร์ถามว่าได้ไหมได้นะ 190 นะครับ อย่าลืมนะ สูง 190 และ Destroyer นะครับ เล่นเซนเตอร์ก็น่าจะโอเคนะครับ โอเคครับสำหรับแฟรงค์ไรกาดจริงเชียว อาจจะเป็นพระเอกของแพ็คนี้เลยนะครับสำหรับแฟรงค์ไรกาดนะครับ ส่วนคนที่ 2 นะครับผมไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับโลธามาเทอุสเจ้าซุปเปอร์แมนมาพร้อมกับตำแหน่ง AMF นะร่างนี้ AMF กลางรุกนะครับ แต่ตัวเล็กหน่อยนะ สูง 173 นะครับ ถ้าเกิดเอามายืนพวกกลางรับหรือเซนเตอร์ เมื่อก่อนอัพเป็นเซนเตอร์ได้นะมาเทอุส hole player แต่ร่างนี้ hole player ไม่น่าจะเหมาะกับการอัพเป็นเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงสไตล์แล้วก็ตำแหน่งนะครับผม hole player เน้นเกมรุกนะครับผม boosting balancer นะครับแล้วก็สกิลยิงไกลเพียบเลยทุกคน long range curler rising shot long range shooting นะครับผมและสกิล phenomenal pass นะครับผมการ passing ตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของ patch ปัจจุบันนะครับพี่โคใส่ phenomenal pass มาจ่ายได้ทุกท่วงท่าลีลานะครับแม้กระทั่งหันหน้าหันหลังอยู่นะครับสามารถใช้สกิลนี้จ่ายบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพโลธามัตเทอุสนะครับผมค่าพลังไปเท่าไหร่นะ ดูเหมือนว่าจะไป 105 ได้เหมือนกันนะครับใส่สุ่มๆแฟนตาซิต้าไป 105 แบบมีความสมดุลนะครับค่าพลังขึ้น 90 ต้นๆหลายอย่างเลย แต่ passing สามารถใส่เพิ่มได้อีกนะครับถ้าลด dribbling พอๆกันว่ะ ผมว่าพอๆกับแฟรงค์ไลกาดนะครับหมายถึงระดับค่าพลัง ระดับค่าพลังที่มีความสมดุลนะครับผมดูดิคือมันจะออกแนวแบบคล้ายๆกุลิตไหมแต่ว่ารูปร่างนี่ตัดเรื่องรูปร่างออกไปนะแต่มีความสมดุลที่ระดับสูงอ่ะคือกุลิตก็จะแข็งด้วยจะอะไรด้วยใช่ป่ะแต่มาทิอุสเนี่ยมันจะกระจายกันไปอะครับผมเตะแรง speed passing dribbling เกมรุกเกมรับโอ้โหพี่แกจะเอาหมดเลยเหรอ <laughs> ขอถอนคำพูดเกี่ยวกับคล้ายกับกุลิตไม่น่าจะคล้ายนะครับ <laughs> แต่แค่แบบเห็นภาพเงาเงาว่ามันแบบเกลี่ยค่าพลังกันไปนะครับสำหรับโลธามาเทอุสนะตัวนี้ต้องยืนประมาณนี้แหละกลางรุกนะครับหรือไม่ก็ CMF นะครับไม่ควรยืนสูงค้ำเป็นกองหน้าเหมือนกับกุลิตนะถึงแม้จะเป็น hole player เหมือนกันนะครับอยากรู้ว่าเพิ่มตำแหน่งได้หรือเปล่านะครับถ้ากดดูแบบนี้มันจะดูไม่ได้ว่าเพิ่มตำแหน่งได้ไหม เพิ่มตำแหน่งกันได้แต่อยากรู้ว่าเพิ่มตำแหน่งเป็นอะไรได้บ้างต้องเปิดให้ได้ก่อนถึงจะกดได้นะครับอยากรู้ว่าเพิ่มเป็น CB ได้ไหมแค่อยากรู้นะครับแต่คงไม่เหมาะนะครับ <laughs> สำหรับโลธามาเทอุสนะครับตัวสุดท้ายนะครับผมโรเบโตโดนาโดนี่นะครับผม173เซนติเมตรอายุ 31 ปีในปี 1993 94 นะครับผมสไตล์ hole player ยืนปีกสูงปีกต่ำนะครับผม CMF AMF นะครับแล้วก็สกิลพิเศษไม่มีนะโดนาโดนี่โรเบโตโดนาโดนี่ครับถ้าลองสุ่มใส่สกิลไป Agility ไปก็จะได้ 104 อันนี้ auto นะครับแต่ถ้ามีรีวิวเดี๋ยวจะรายละเอียดจะพูดในนั้นอีกทีนึงนะครับผมบางคนอาจจะมองว่าเป็นตัวแถมแต่ค่าพลังเป็น 104 นะ 104 นะเป็นตัวริมเส้น hole player นะครับผมยืนตรงกลางก็ได้ยืน AMF CMF ก็ได้แต่ดูจากความเร็วแล้วน่าจะเหมาะเอาไปยืนริมเส้นนะครับแต่ก็คงไม่ใช่ปีกจ๋าป่านาโกะเท่าไหร่นัก <laughs> เอามายืนตรงกลางก็เข้าท่าดีนะตัวเร็วๆตัวเร็วๆมายืนตรงกลางนะครับเพิ่มความคล่องได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้พิ้วแบบเป็นสายปีกแบบจี๊ดๆเพราะว่ามี passing ที่ดีด้วยนะครับเนี่ยดัน passing ขึ้น 90 ได้แต่ถ้าดันผมว่าถ้าจะเอาข้างในสวยก็คงไม่ถึง 104 นะครับถ้าปรับค่าพลังไปมานะครับใส่ full team มิลานสิพี่คิดอะไรมากนั่นสิเนาะ hole player โดนาโดนี่ครับผม 173 เซนติเมตรไม่มีสกิลพิเศษนะ 3 ตัวนี้ก็อยู่ในค่าเฉลี่ยที่ เสียดายตรงที่ว่าถ้าเกิดแฟรงค์ไลการ์ดมาอยู่กับลุดกุลิตเนี่ยจะแจ่มมากๆ แฟรงค์ไลการ์ดกุลิตนะแล้วก็เอาโดนาโดนี่มาก็ได้นะครับคือเป็นแพ็คเอซีมิลานไปเลยแต่พี่โคจะมองว่าตัวเก่งมาอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยก็เกลี่ยๆให้คนเปิดเยอะๆหน่อยนะครับผม <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนแรกก็ลังเลว่าจะเปิดกุลิตในแพ็คที่แล้วนะสำหรับ ID Challenge สายฟรีนี้นะครับย้ำอีกทีนึงนะอันนี้เราเข้ามาที่ ID ไก่โรนัลโดนะครับผมที่บางคนถามว่าไก่ตรงไหนครับพี่ ID ไก่หมายถึงว่าเป็น challenge ที่เราเล่นแบบสายฟรี 100% ไม่เคยเติมเลยสักบาทตั้งแต่เริ่มต้น ID นะครับโดยเราใช้โรนัลโดหรือเนมาหรือเมสซี่แล้วแต่ว่าเป็น ID สายไหนนะครับผมเป็นตัวแบกทีมนะครับตอนรี ID มาแรกๆเลยอันนี้คือเรียกว่าไก่โรนัลโดคือโรนัลโดไม่ได้มีความไก่นะหรือว่า ID ไม่ได้มีความไก่แต่ว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ไก่ๆกุ๊ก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 ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ อ่ะแล้วครั้งที่แล้วเราเปิดได้ไมเคิลโอเว่นมาในกิจกรรมแจก Epic ฟรีนะครับผมก็เลยหยุดว่าไม่เปิดกุลิตต่อนะครับเพราะดูจากทีมแล้วเนี่ยอยากได้แฟรงค์ไลการ์ดมายืนแทนโรดี้นะถ้าเกิดว่าฟุกขึ้นมาเนี่ยเปิด 900 ทองฟุกขึ้นมาได้แฟรงค์ไลการ์ดขาดใจนี่มันจะดีต่อใจมากๆเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่ง ID ที่ดวงดีนะครับผม <laughs> หลังจากได้ไมเคิลโอเว่นมานั่นเองนะครับผมทองมี 900 พอดีเลยนะได้ 1 รอบนะครับขอกดรับตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีเปิดฟรีเพิ่มเป็นครั้งที่ 9 นะ สำหรับ Epic เปิดฟรีถ้าเกิดใครเล่นอีเวนต์ครบทั้งหมดนะครับแล้วก็ login ครบทุกวันนะครับวันนี้จะเปิดได้ครั้งที่ 9 พี่ทำไมไม่เปิดเก็บสะสมไว้เปิด 30 ครั้งทีเดียวเลยล่ะครับมีครับมีบาง ID ที่ผมตุนไว้เดี๋ยวเปิดทีเดียว 30 ครั้งนะครับตอนแบบช่วงวันท้ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่เนี้ยเปิดทยอยเปิดไปแล้วก็ขอเปิดอีกสักหนึ่งจุ่มแล้วกันนะครับได้โอเว่นไปแบบฟุกๆนะครับขอฟานบุยเตนได้ไหมขอฟานบุยเตนสั่งได้บอกพี่เลยครับผมเอาไปตุ่มตัวกุ๊กกุ๊กเกลือไป โอ้ยตาผมก็เบอร์เนี่ยเห็นสีขาวๆข้างในนึกว่าสีทองเอาเกลือไปอีกหนึ่งจุ่มนะจ๊ะ เอเนสลี่มา 900 นี้เพื่อเธอครับผมเราเก็บ 900 ไว้ตอนครั้งที่แล้วไม่เปิดกุลิตเพื่อจะเอา 900 นี้มาเปิดแฟงไรกาดนะครับผม 900 ทำอย่างกับ 90,000 โอ้โห <laughs> คุณลองเล่นแบบผมแล้วคุณจะลุ้นระทึกขนาดใจนะครับผม เราจะต้องให้ความหวังกับไอดีแบบนี้นะครับผมให้ความหวังและเป็นกำลังใจสลายฟรีทุกท่านไปขอแฟงไร้กาดหน่อยครับมันจะ perfect สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับแฟงไร้กาดร้ายกาจจริงเชียว 900 นี้เพื่อนายนะครับฮึบ น่าจะเรียบร้อยอ่ะ น่าจะเรียบร้อย เฮ้ยเลเซอร์มาเฮ้ยเสื้อแดงๆนะ โอ้โห นี่ก็เปลี่ยนสีเป็น มิลานโอ้ย บางทีข้างนอกมันเทาแล้วข้างในมันขาวเอ้ยข้างในมันเปลี่ยนสีสุดท้ายอ่ะเห็นเสื้อแดงๆไกลๆนึกว่า ตัวมิลานฮะอเล็กซิส ซานเชสไม่ใช่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่ใช่อเล็กซิสโอ้โหสองตัวเลยเว้ยได้ไฮไลท์มา2ตัวนะครับผม เสียดายว่ะ เสียดายอะไรครับพี่เปิดแค่ครั้งเดียวเอ้าก็บอกแล้วว่าต้องคิดเยอะนิดนึงนะโอ้โหผมเริ่มปวดหัวตึ๊ดๆแล้ว เริ่มเพลียอาการเริ่มขึ้นแล้วไส้มึนๆมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่รอสรุปรายชื่อ BCL นะครับผมก็อาจจะช้าหน่อยนะครับผมเพลียๆหน่อยช่วงนี้แล้วก็ เช่นกันครับถ้าเกิดคลิปรีวิวลงช้าหรือว่าอาจจะลงไม่ครบหรือไม่ทั่วถึงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็อยากทำแหละนะแต่ว่าเหนื่อยนะฮะ <laughs> โอเคครับใครยังไม่เปิดก็ขอให้โชคดีนะครับผมสนุกกับการเล่นเกมครับพักผ่อนเยอะๆนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck.